ปะไปกินปิ้งหอยข้าวเปียก 5,000เนาะ
ไป
ใกล้ๆ ใกล้ๆเดินไปเดินไปหมู่บ้าน
บ้านนานี้เป็นอย่างบ่ยากเด้อคันว่าขี่รถอ้อมแถวนี้ก็ได้เขาพอเลย <laughs> อยู่ไกลกับน้องกุลภาปลอดภัยไว้ก่อนอ้าวอันนี้ก็สิไปนะวะ
ปลอดภัยเนาะอยู่พี่
น้องเบลลูกชายน้องนา
น้องเบล มีลูกชายลูกสาว
เออบ้านน้องนากะไก่โรงหมอส่งเสริมสุขภาพ
โรงหมอ
โรงหมอโรงพยาบาลโรงหมอ
<laughs>
ปากเสมี
เลย
ปูนะมีข้าวงาม ปูนะ
ผู้อ่ะนะ
ผู้มาเร่งมาเซ็งไหนเรื่องได้ก่อน
ผู้บะเจียง ผู้มาลงผู้บะเจียงฮะ
เออมาลงมาเซ็ง
มองฮะมองเขายืนนี่แหละ
อันนี้บ่
แมน
เอออันนี้มันบอกได้
โดย
มันบอก
อันนี้ผู้อ่ะ
เออกระผูก็แม่น
แมนผู้อะไรมองเขายืน
จะคิดว่า <laughs> อัน นี้เป็นภูเอาละอัน วัดภูสะเหล่าอ่ะเดี๋ยวให้มันอยู่เมืองโพนทองสิวะ
แมนเด็กลงไปในเมือง
เอา สมันก็บ่ใกล้เอโพนทองจากนี้
แมนบ่ไกล
เอาแม่นเหรอ เออ
โอ้น้องอูต้องได้ไปกราบอันนั้นวัดภูสะเหลาเด้อน้องอู
เคยไปเทื่อหนึ่งตอนเดือนหนึ่งมาปีกายตอนถ่ายคลิปมาตอนมาทัศนะฮัน
อืม
ขึ้นเทื่อหนึ่งลงมาจะเป็นไข้เลยเมื่อยแท้เมื่อยว่า
เออย่างไปบ่
เขาจะไปทิ่มไว้ทางอันทางภูมันมีอัน
โอ้บ้านสวรรค์
เท่าไหร่สาม ขั้นใดมันมีเท่าไหร่วะบ่ฮู้แต่บ่ได้นับแต่ฮู้ว่ามันต้องหลายแน่นอนขั้นใดหั้นนะ ขึ้นตามขั้นใดหั้นเลยบ่ได้เขาเจ้าบ่ได้ขี่รถเมล์ขึ้นให้เราไปทางนั้นเลย
หลาย อืม
เมื่อยลงมาจนเป็นไข้
น้องอูขี่รถจักรขึ้นได้เด้อ
ซะบ่
นี่ห้างขายหอยคือปิดอะเนาะเบิดแหละ เด้ เด้ปิ้งหอยแอะปิ้งหอยแล้วก็ เอ็น เด้หาดปิ้งหอยโอ้น้องอูบ่ได้ชิมสำน้อปิ้งหอยน้อ
อ้าบุญปากบ่มีพี่น้อง
ขายดีเด้ข้างบ้านน้องนาขายดี ขายดีมากเลย
เขาเพียงหมดละ
บ่ข้าวเปียกห้านั่นก็มีเออห้านั่นก็มีนี่ห้านี่เบิดแล้วห้านี่ขายดีเว้ยเบิดแล้ว
เขาเพียงห้านั่นละอ๋อ อันนี้หมดละ นี่หอยหมดละ อ๋อ
อันนี้คนเสื้อเหลืองชื่อน้องแบนะท่านผู้ชม
หมดละเนาะ
<laughs> น้องแบ
ไปทางหน้าไปกิน
หมดแล้วไม่โชคดีเลยไม่ได้กินหอยแซ่บนะ
ไปกินข้าวเปียกเอาซะนะ
ไปไป ไปละ มีอีกร้านหนึ่งนะท่านผู้ชม
ทุกคนก็ต้องสังเกตเสื้อน้องอูด้วยว่ามันย่อเด้อน้องอูทิมมากับกระเป๋าเครื่องน้องอูเนาะแบบ ทุบลงแล้วกับเป้มาแล้วนะ อีหยังก็
<laughs> อื่นเมื่อไรเจอแต่สาวเห็นปะ
เออ
เด้ บ้านน้องนางกะสิงะขี้ง่ายร้ายเนี่ยเด้อน้องอูน้องทิพย์เด้อ
ตัวบ้านไอ้ที่ก็ได้ดอก
<laughs>
สบายดีบ่ได้ดอกโอ้ทางนั้นมันเป็นผาเนาะส่วนหลายภูทางนี้สิเป็นผาเนาะภูที่เป็นผาแบบเป็นผา
เด้ เด้ผู้ นี่เด้ทางเที่ยวของน่ะน่ะนางมาลงถามแถวบาเจียงบ้านน้องนานี่แหละทางเที่ยวของเพิ่น
อ๋อไม่บอกอันนั้นเป็นทางเที่ยวมันบ่
เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดทางตัดมา
อ๋อ
หม่องเฮายางอยู่นี่ก็เป็นภูเด้ ลมแห้งได้บ้านน้องนาเห็นบ่บ้านน้องนาเพิ่นเฮ็ดอันนั้นทรงเตี้ยๆต่ำๆเด้ ถ้าลมแห้งเป็นตาย้านนี่พัดเทือนไปน้ำก็มี
อืม โอ้แม่นบ่
แม่นเดี๋ยวนี้เฮือนคนหลายแต่ใครแน่แต่กี้หั่นเฮ็ดไผเฮ็ดเฮือนสูงก็บ่ได้
อืม โอ้ก็เลยต้องเฮ็ดเฮือนต่ำ
แม่น
บ้านไอทิพย์น่ะต้องเฮ็ดเฮือนสูงไปทางบ้านไอทิพย์น่ะจะมีเฮือนสองชั้นสองชั้นสูงแบบสูงอะแท้ว่ากันน้ำท่วมเหมือนนั้นน่ะ
โอ้น้ำท่วมเนาะแถวนั้นเนาะ
อืมอืมน้ำท่วมบัดอันไอทิพย์ไปบ้านน้องอ้วนซอกเฮือนสองชั้นแทบบ่มี เพราะว่าน้อยเพราะว่าอันมันอยู่น้ำพุละมันสิปลูกสองชั้นมันเขาเจ้าบ่ค่อยปลูกขนาดมันก็เปลืองไงอืม
เออ แม่นคล้ายๆกับเพื่อนน้องนาเนาะเพิ่นบ่ให้ปลูกของสัตว์
อืม แต่ว่าเฮือน
นี่เด้
เพื่อนทางเขาเปียกที่ว่า
แม่นข้าวเปียก5,000
ที่ใส่
เด้
ตัวนี้
อันเด้
ฮันเดฮันเดอยู่ฮันเดฮันเด
อะไรเออจะหา
เด้เพิ่นอันนี้ไว้สิโชคดีจะบ่ปิดอีกบ่จ๊ะ
นี่เดี๋ยวนี้ บ่ได้กินอะไรจากอันแล้วก็ย่างกลับมาทุกคนเนาะอันนี้ซื้อบ้านอันเด้อก่อ
บ้านจัดสรรหลักเจ็ด
อ๋อบ้านจัดสรรหลักเจ็ดแสดงว่าบ้านหากระปุกใหม่ใช่ปะ
โอ้อันนี้รักเจ็ดเหรอ
แม่น
อืม
บ้านเพิ่นยกใหญ่มาใหม่บ้านเกิดเมืองนอนหนองนาก็อยู่บ้านปากเซอยู่ในเมืองพู้น
เออ
เฮ็ดเป็นหยังคือว่าได้จัดสรรใหม่คือโครงการบ่
เออ
แม่นโครงการ
อืมคือโครงการ
อันนี้สวนน้องตีนาเห็นบ่น้องนาเคยมาเฮ็ดแกงหน่อไม้กินอยู่นี่
ที่นาที่นา
ที่หน้าค่ะ
น้องตีนา
อ๋อที่นาทีมงานบ้านนาติ
บ่ ตีนาเพื่อนน้องนาเอง
เออจากหมู่ไอนาก็หลายคนเนาะน้องอูบ่จื้อ
เลยเดี๋ยวสวน
น้องอู น้องอูส่วนหลายน้องอูเห็นนะน้องอูชื่อไอยาย่า น้องปูนาแล้วก็ไอ้เมเท่านั้น
แม่น ผักปลอดสารพิษ
เออ
อืม
เออมาพอ
เพิ่นจะปลูกเองกินเองได้นี่
ใส่ฝุ่นขี้งัวขี้ไก่ได้เด้
อืม
ผักปลอดสารพิษเด้อใส่ปุ๋ยมื้อละสองเทื่อ <laughs> บ่แม่น
ช่วงพักปลอดทางผิดตอน อย่างก็อุดบ่ได้ค่ะปุยแฟง
มันต้อง <laughs> ผักปลอดสารพิษรุดให้ได้บอกบ่ได้นะคะปุ๋ยแพงเอาใส่กับปลอดสารพิษ <laughs>
ห้าอันแม่นบ่
แม่น
อาหารเพิงนี่หมอ
คือเงียบแท้
นั่นแหละอู้บอกห้านใดที่เป็นแบบนี้เนี่ยเขาเปรียบมังซีเซียบเขาเปรียบกับเฝือ
บ่เห็นหอด
แม่นเด้น้องตีนา
ห้านที่เป็นเพิง
น้องทิพย์ อีหยัง น้องตีนาทักทายเลยสิท่านผู้ชมเออ มา อันนั้นยูทูบเบอร์มายามเด้อยูทูบเบอร์คนดังเด้อนี่รู้จักบ่น้องทิพย์คนสวย ฮะ
ภาพงามๆปัดเดินบ้าน
<laughs> โอ้น้องตีนารู้เลยมื้อนี้เด้อ <laughs>
ไอ้ที่จะเคยเขียนในมอคูน
เงียบจังเลย
เขาคงจะปิดแล้ว
นี่ ข้าวเปียกยังไหม หมดอีกแล้วน้องน้ำทิพย์เพราะว่าเขาขายแต่ช่วงแบบ
สวยๆ
ใช่
ข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกแซ่บ ข้าวเปียกแซ่บ5,000
โอ้ อันนี้บ่มัน
<laughs>
นางลินดา
ปิดแบบนี้เลยบ่
นี่
ได้หมดละบ่ได้กินอันใดจักอันเนาะ
เบิดอีกแล้วโอ้เห็นบอกบ้านน้องนาเขาขายดีเด้อมาบ่ทันเนี่ยแม่นเบิดเนาะ
แม่นเนาะ โอ้ห้าเรามีแค่นี้บ่
นี่
อู้คักสไตล์ห้าเรามักเว้ยมักแบบนี้แหละ
มากบ่ เออมีหยังกินด่ะ
มักแบบบ่ต้องหรูแบบนี้นะแบบ
มีอีกห่านหม่องนึงอยู่นี่
ห้านแบบนี้มักจะแซ่บได้เขาเปลี่ยนนะเป็นแบบนี้นะ หมดแล้ววะ ต้องมีแล้วกินกับบ่ได้วะ
เออ <laughs> มีขนมบ่
อ้าวมันเพิ่นล้างถ้วยเพิ่นกำลังล้างถ้วย
โอ้ยตุนาเอ้ยมันมาตอนคนหลายซ้ำจะสิม่วนแล้วก็
อ่า
แม่นแขกหลายหลายมื้อนี้หันเต็มรถจนจอดแต่ว่าบ่เฒ่าเฮา
ล้างถ้วย
เด้ หมู่บ้านน้องนามัก ปลูกบักคุงเนาะ
เหลือแต่กะโรนี เออถ้วย5,000 กีบ ป้าแต่แหงได้ขายดีสมพอไม่ได้ขายดีเนาะ
อ่า
ห้านเพิ่มแบบนี้น่ะแซ่บ
เปียกน้ำตกน้ำใสกระเปียกเขาเครื่องในกระปุ่น
น้ำตกน้ำใส น้ำตกนี่แม่ใดเอาน้ำตาลมาเฮ็ดโอ้แม่เอาเลือดใส่
ไปเบิ่งหาดุมยังอยู่บ่หรือว่าปิดแล้ว เด้มองนี่
ปิดได้ตุนา
ปิดแล้วบ่
แม่นแม่นเขาเลิกแล้ว
บ่
ปิดหมดละ
เดี๋ยวเราจะไปกินตำส้มเนาะบัดนี้เนาะ
อยู่หันมันบ่
แม่นตำส้มหมองที่เดิมฮะ ตำส้มแซ่บเด้อพี่อันแน่มักได้นี่
แม่นบ่
แม่นตำส้มหันนี่
โอ้เพิ่นมาอีกแล้วบ่
ข้างบ้านน้องนา
ไออันเน่
โอ้เพิ่นก็มามันมา
เออ
มาเลยเนาะ
ยาวยางกลับเนาะบัดนี้เนาะ นี่บ้านน้องตีนามีปากเซดอนโค้งไหน
แม่
น้องอู้
มีรถอะนะ
สิไปบ่
ฮะ
ไปบ่แหละ
มีรถออกจากโมงปะเนี่ย
ฮะรถออกจากโมงน้องตีนา ช่วงโควิดบ่ได้แดนเพิ่นว่า
เอาไม่มา บ่ได้แล่นละแล้วสมมุติว่าเฮาสิไปหั่นไปนี่เดี๋ยวเฮาไปขึ้นรถอยู่สิเด้อ
อยู่รักแปด
ตักแปดมองเลยเนาะหลักแปด
รักแปดใต้
แปดใจ
ไปอันนั้นน่ะ ทางภาคใต้นี่มันไปรักแปดใต้นี้
อ๋อ
เมืองโค้งหน้ากระสองหน้ากระซังที่พันดอนยังมีเบิด
เออ
อืม
ห้องหาหลังนั้นงามเนาะสไตล์โมเดิร์น
แม่นกำลังเฮ็ดใหม่แค่นั้นนะ บ่ทันมีคน
คัก มันบ่ได้เปลืองในหันให้หลังคาไว้นะ
โอ้น้องอู้ขี่ว่ารถคันนี้น้องนาฮูจักก็เข้าใจได้ ไปบ่
บ่เกรงใจเพื่อนย่าเลย
<laughs> เออ
เอ้ยพอคนขึ้น
<laughs> ตุกเบล
โรงหมอคือเงียบเงียบเนาะ
โรงหมอเขาจะเลิกการแล้ว
มีการเลิกการอยู่โรงหมอ
แม่น
บ่มีไผประจำการตลอดบ่
เพิ่นบ่ได้ให้นอนมีแต่แบบว่า ซักยาหยังมันซื่อๆนะ
ไม่เอา
ฝากท้องได้
เอาอันแบบนอนโรงหมอแบบ
แบบเจ็บสาหัสจังแบบไปโรงหมอไหนนะ อืม ของอูเป็นจั่งใดบรรยากาศบ้านน้องนาเป็นจั่งใด
โอเคคักดีสบายสบายสงบดี
แม่นสบายอยากกินหยังก็สบายเนาะย่างเอาก็ได้
แล้วก็บ่ได้กิน <laughs> หมดแล้วเนาะทุกคนมันแรงแล้วมันจะค่อยหมดถ้าเป็นตอนแบบสวยๆหน่อยหนึ่งน่าจะหลาย
ค่ะ
เข้าทางลูกเข้าทางลูก
แต่ว่ากะใหญ่ๆหน่อยนึงเนาะแบบย้อมผมทองเมื่อได้น้องอู
ได้อยู่บ้านน้องอูกับที่มุนไหลกัน
อืม
ตอนทางคีบหนึ่ง
มีตำอะไรบ้างเอ่ย
ตำมีตำทะเล
ตำทะเลเนาะ
น่าจะมีอยู่อ่ะ เข้ากี่รถไว้ลูก
ขี้เหลาก็มีแหน่น้องอู
ฮะ
ขี้เหลาก็มี
ขี้เราเอออยากกินขี้เรา
ขี้ซาเหลาเด้ ชิมแม่มีปลาแก้วนำ
อันนี้ขี้ซาเราวะนี่
แม่นใส่ขี้ซาเหลาขี้ซาเหลาแน่ เห็นบอกแม่ค่ะแม่ค่ะเคยมีแฟนคนไทยนะท่านผู้ชมคอยดู
เอาอันขี้ซาเราแม่เลยอันนี้
เขาเอาห้วยใส่เด้กินกับอันนี้ปลาแก้ว
มา เอานี่เอาไปโหยใส่ขี้ซาเรา
แม่น
เออ
นี่เพิ่นพูดไทยเองแหละเพิ่นบอก
บ่เคยกินขี้ซาเราจักเทื่อ
เอ้าบ่เคยกินบ่
เออ
โอ้บ่เคยกินต้องลอง
บ่เคยกินจักเทื่อ
ร้านแซ่บที่สุดในบ้านหนองนาเลย
มันบอกอันนี้อ่ะ
มีร้านเดียว
มันขายเท่าไหร่อันนี้
มีเพราะว่ามีร้านเดียวก็มันจะแซ่บที่สุด
เอ้ยร้านข้าไม่เคยเป็นสองรองใครเพราะไม่มีใครแข่ง
จัดไป เพราะมีร้านเดียวใช่ไหม
เออร้านเดียว ปลาแก้ว
ใส่ต้มหรือใส่ถั่วตุนา
จะถูไว้
กินอยู่นี่แหละ
เออ
จ้า
กินอะไรวะไม่เคยกินจากเทื่อใดก็ ครั้งแรกในชีวิตท้ากินนี่กันนะ
อืม
วิ่งกันน้องมีเตี๋ย
บ้านเราไปอยู่ vientiane อยู่ไทยสมบูรณ์
ใช่สมบูรณ์ ใช่ได้ตุนา
เอาแข่งไทยสมบูรณ์บ่อยไหมฮู้จักแข่งเหรอวะ
ไม่รู้ไม่เคยไป
ไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่เคยไป
เราไม่พูดกันนะถ้าไม่รู้นะ <laughs> เราไม่พูดถึงนะที ใส่มะพร้าวใส่อันนี้
มาดู
จะเป็นครั้งแรกที่ได้กิน
เป็นมีบุญแน่ได้กินขี้ดาวนาสิได้ไปกินข้าวเปียกยังบ่ได้กินเนาะ
บ่ได้กินบุญบ่ฮอดข้าวเปียกค่อย
ไม่ได้กินเบิดบ่อยู่ฮะ
หมด
เขาจะปิดเลยเด้
ขอกินน้ำไปเด้อ
ไม่เหี้ยได้หลายมื้อนี้ตุนาเลย จนบ่ทันล้างถ้วยจนบ่ทันมื้อนี้
ผักอะไรบ้างเอ่ย ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่
ขี้เหล้าที่เอาเดี๋ยวเอา
ผักซีผักหอมป่นหมากถั่ว หมากหุ่ง
พูดไทยหน่อยดิ
มะละกอผักซี อะไรวะสะระแหน่
อะไร
อะไรอีก
อู เอาอูสหายมาสิ
อะไรอีกวะ
สลัดเนี่ย
สะระแหน่
โอเคมาขี้เรา
ลงท้ายแม่นขี้เหลา
เรา อันนี้มังหุ่ง
ใช่ นี่เรียกว่าขี้ซา
เคยกินเพื่อ คีซาเอาตัวเดินมากินวะงงเลย
เอากินผัก
กินผักไง
สดน้ำน้ำกระไดคุยกะปิ
สดน้ำก็ได้คุยกับปีหมักพริก
นี่
อ๋อแม่นางมีการคุยกับพี่อีกไปกินเพราะ
กะปิ เราต้องได้พูดไทยอีกแล้วนะเนี่ยกะปิไทยนะ
กะปิ กะปิใช่ไหม
กะปิกับอะไรนะกะปิ
กะปิ
โอ้เด็กกาบักเพชรหน่อยเห็นปะ
จัดมาออกไป
จัดมาจัดไป
ใส่เดี๋ยว
ใส่ผงชูรสใส่พริกป่นนะ
โอ้เครื่อง
ข้าวคั่ว
ปลาแดก
ปลาร้าอ่ะบอกให้พูดไทยเนาะ
หอมหอม
ปลาร้า
ลูกเค็มมาใส่หลายปะเนี่ย
ไม่จ้ะ
เพราะว่าเราจะใส่อันนี้
อ๋ออันนี้ว่าขี้เรา
น้ำขี้เหล้าเหมือนน้ำเต้าหู้เลยใช่ไหม
อ๋อเฮ็ดขี้เหลากินเหรอ
ใช่ <laughs> ก็คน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 โอ้ลืมน้ำตาลว่ะ
อันนี้เราไม่เคยกิน ครั้งแรกที่จะลองครั้งแรกที่ฉันจะลอง
น้ำตาล
ลืมน้ำตาลไม่ได้นะคะ
สำหรับไอ้นามันคือเป็น
กลิ่นมันมาแล้ว
อาหารบ้านๆธรรมดาแบบ basic basic แต่สำหรับน้องอูคือบ่เคยกินแล้วคือแบบรู้สึกแบบ
ตื่นเต้นมากเลย
แปลกๆตื่นเต้น
ซิมไหมคะ
ก็ได้นะ มันหิวเหล้าเนาะ
กินแล้วเมานะน้องอู
เป็นไง บอกไม่ถูกเลยสิ
อย่าถมน้ำลายนะ
อย่านะ
อย่านะสิ
เป็นไง
มันก็แซ่บอยู่แต่ว่าบ่เคยกินแล้วบ่ฮู้ว่าเติมหยัง
เติมอะไรเข้าไป
บ่ฮู้รสชาติของมันบ่เคยกิน
รสชาติของมันก็จะส้มๆหวานๆนัว
น้ำส้มมันหวาน
เอาส้มไม่ติดซะเนาะ
มันส้มแล้ว
มันส้มแล้วว่ะ
ๆขี้เหลามันส้มได้อู
บ่เคยกินแล้วบ่ฮู้ว่ารสชาติของขี้เหล้าเป็นแบบนี้ว่ะ
มันออกส้มหวานแต่ก็นัว รสชาติของขี้เหลา
ตอนกิน6 โมง ขึ้นสวรรค์ตอน7 โมง
เอาไปอย่างมันเมาอ่ะ เอาแท้ฝ่ามันเมาอ่ะ
มันจะเมานะ มันจะมีความสุขเบิกบานแล้วก็ไปเที่ยวผาช่วมได้เลย
<laughs> ใช่
ไปเที่ยวผาเสื่อมมา
เคยเที่ยวไหมผาช่วม
บางคนก็เจ็บบางคนก็ไม่เจ็บนะปวดท้องแต่
ก็ขอยาเขาต้องเจ็บแน่นอน
บางคนก็ปวดท้องอ่ะเชิญนั่งค่ะนั่งตรงไหนจ๊ะ มาเลยจ้ะ
นั่งตรงต่างนะ ไม่ให้นั่งตรงโต๊ะนะ
ไม่นั่งโต๊ะนะไม่กินไม่เป็น ค่ะ
เป๊ปซี่ก็มีนะเต้าหู้ก็มี
เออเป๊ปซี่ให้ได้เอาสีขาวแล้วติ
เต้าหู้ก็มี น้ำถั่วดำก็มีเป๊ปซี่ก็มีเอาอะไรบ้างแล้วเป๊ปซี่เหลือขวดเดียวค่ะ
น้ำตัวเดียวน้ำตัวดำ มันเป็นน้ำอะไรวะ
ไอ้เมื่อกี้ปากนี่อย่าง
แล้วเหลือเป๊ปซี่ขวดเดียว แก้วก็หมดแล้ว
แล้วน้ำถั่วดำเป็นแบบไหนน้ำถั่วดำ
น้ำถั่วดำก็หมดแล้วค่ะใกล้จะหมดแล้วค่ะนี่น้ำถั่วดำจ้านี่น้ำถั่วดำจ้า
แต่แฉบเนาะอ่อนหมอ
แซ่บจ้า อ่อนนุ่มค่ะ อากาศมันเย็นน่าจะไม่อ่อนแล้วมั้ง
น่าเสียบขนาด โสดไหมโสดไหมแม่ค้า
ไม่ค้าไม่สดค่ะ
โสดไหมโสดไหม
ไม่โสดค่ะ
โอ้ไม่โสดเสียดายจังเลย
จะรับคมเพิ่มนะคะ
โอ้ยลืมไปว่าถ้าไม่โสดน้องน้ำไม่คุยด้วยนะใช่ไหมคุยด้วยจ้ะ คนโสดเท่านั้น
เอาซิมซิมจ้ะ
คนโสดอันนั้นนะ
ใส่
โสดโอ้คนนี้โสดนะท่านผู้ชม
พานะ
เฟซมีตัวอะไรบ้างเฟซแจกเฟซได้ไหม
โอ้สัญญาได้ทิปซ่าเนี่ยง่าย
ชิปชาแนลนะ
ท่านอันซื้อเฟซ
น้องโอล่ะน้องโอ
ยาวเกินไป
ถ้าไปติดตามเพจก็คือซื้อน้องอูลองซานเนาะถ้าไปติดตาม Facebook กับ อูคำ KTC เนาะ KTC คือย่อมาจากนามสกุลเนาะทุกคน บางคนก็ว่าบุเป็น KFC ว่าโอ๊ยเขาบ่ได้เป็นญาติกับขาไก่ค่ะเจ้าเนาะ
โอเคอะครั้งแรกเป็นอะไร
ยังไม่ทันได้กินเลย
มาดูสีหน้าสาว
แต่ว่าอันอยู่พุ่นน่ะแกเห็ดอยู่ได้กี่เหล่าแต่ว่าบ่ได้เห็ดแบบนี้ใส่ขี้เอมักเดือ
ๆโอ้เพิ่นเฮ็ดอันนั้นสูตรอันนั้นนะ มักอันนั้นนะ มะขามน้ำมะขามแม่นบ่
มาใส่น้ำมะขามใส่มักเดือ
เอาน้ำขี้เดาหั่นเด้ใส่หยัง
กันแต่ว่าห้ามบ่มีใส่เขาจะบ่มาเขาก็เลยบ่ใส่ ใส่หมดแล้วจ้า
น้องอูเขาให้ยามเลยเขาบ่ให้อม
แต่ว่าอันนี้ใส่มะขุงเนาะ มันบอกคือมักม่วง
มะคุง
ไปใส่มะม่วงมันก็เปรี้ยวสิ
บ้านเจ้าใส่หยัง
ใส่มะม่วง
ใส่มักเดือเลยอยู่พุ่น
บ้านเจ้าใส่หยังสีขาวค่ะ บ่ได้ใส่บะคุงบ่
บ่ได้ใส่
มักเดือ
ใส่มักเดือ
แปลกดีเนาะ คนเหมือนกันแต่กินต่างกันเนาะ <laughs> แปลกมากเลยหรือว่าไม่ใช่คนทรงผมแบบเนี้ย แซวเล่นจนสมัครนะท่านผู้ชม เหมือนอะไรวะ
น้องอูก็ยังบ่ชินกับรสชาติมันอยู่เนาะ
เหมือนคนสวย บ่ชินบ่
โอ้ยทรงผมใหม่อันนี้ กินขี้เหลาเด้อท่านผู้ชม
จินตนาการเป็นยังไงดีวะ
แซ่บดีเออ
ลงขึ้นเฮือนตุนาเสยเนาะ
ระดับนี้
โอ้
เลาะทั่วทวีปพะวอกอะนะ บ่ได้ย้าน
เคยมาละติ
บ่เคยบอกเขาเจ้าเอาลงหน้าโรงหมอเด้อเอ้นาบอกเด้ว่าลงหน้าโรงหมอเขาก็ลงหน้าโรงหมอ
แม่
แม่น
คันเพิ่นตัวหาลงนี่ก็
เขาเพิ่นตัวลงเขาไปลงกายหน้าโรงหมอก็สิได้ลงกายหน้าโรงหมอ
ผิดตัว
มันตัวเนาะ
เออ
หน้าข้างหน้าแน่เนาะบ่ทันหนาได้จะลงหันเขาจะนายนี่มันป้ายหัน
อืม ลงปั๊บแล้ว
กะกระทายรูปเราเอาล่องโลดได้หนาของหมอว่าซั่นนั่น
เขาลงอยู่บงนี้บ่ตอนลง
เออลงก็ลงนี่แหละเฮาย่างไปดิ
เดี๋ยวลงนี่จะว่าจะบ่หอทั้งหนามันขนาดมันก็มีป้าย
เอ้าเอ้ยอันเพิ่นก็บอกว่าหน้าโรงหมอก็บอกเขาว่าอ่านพ่อลุงไปส่งเขาหน้าโรงหมออันเมืองปากเซเพิ่นก็โอเคเพิ่นก็ว่าซั่นเดะ
ลืมยังอ่ะ
เอากิน
โอ้ห้องหมอเมืองปากเซ่
ลืมยังลืมโล
อยู่นี่เนาะ
ลืมขาตั้งกล้อง
โอ้ แล้วมาส่ง
เอามาส่งเฮอะเราเป็นคนดีแต่ว่าหน้าเราโหดอยู่แต่คนดีอยู่
แสดงว่าหยองเลยแน่
ใครแล้วเรายิ่งจักว่ายางไปนี่อยู่หันเนาะ
โทรหาเราบ่
บ่ไปโทรบ่มีเบอร์โทรเราอีก
ๆอืม
เอาดีก็ แล้วสิเมื่อโทรหาเรามาตอนนี้นี่
โอ้เบอร์โทรแล้ว
คุยบักพริกนี่ติ
ฮะ
คุยบักพริกนี่ติ
มีหมกพริกบ่
เนี่ย
เออเอา
น้องทิพย์น้องอู
กัดอันนี้บ่
มาลองมาเราก็ต้องลองให้มันหมด
มันก็แซ่บคนละแบบ
สำหรับคนอื่นสิแบบ
แต่แขกข้ามวนก็จะมาข้ามนะฮะ
เป็นเรื่องธรรมดาเนาะแต่สำหรับน้องอู้นี่ก็คือแบบเป็นเรื่องที่แปลกกินซ่าเราเนี่ยบ่เคยกินจักเทื่อ บ่เคยกินอีหลี
อยู่บ้านน้องอูมีบ้านน้องทิพย์มีเนาะแปลกดีเนาะ
มีแต่ว่า
อันนี้มันก็แถวใต้ๆอะเด้สวรรค์ก็ได้
สวรรค์เด้
กินคล้ายๆกัน
แล้วใช่เลยพี่พัน
อยู่นี่เขาเจ้ากินอ้อหลามบ่
อ๋อ
เน่ก็บ่กินอยู่บ้านอู้กินได้อ้อหลามคล้ายๆหลวงพระบางอันเนี้ยนะ
บ่
ทางนี้เด้
อ้อหลามหลวงพระบาง
ถ้านี่กินแต่ออมออมออม
อ้อหลาม ใส่สะข้างใส่ไม้สะข้างอะนะ
อืม
เห็นว่าเขาเห็นคลิปจะยวนกินใส่ไม้สะข้างนะแต่ว่าบ่เคยกินนะ
เออแม่เฮ็ดให้กินติ
ไม้สะข้างกินกับอัน ใส่อ้อหลามซีนอ้อหลามปลา อ้อสะข้างใส่น้ำอืม
จะไม่กินได้แท้เนาะ ไม่กินได้แท้
ย้ำกินมันๆแล้วก็คายทิ่ม
ยำกินเลยบ่ได้บ่
ก็สิได้ติเขาก็บ่เคยกลืนแม่บ่พากลืน <laughs> ถ้าแม่ว่ากลืนเขาก็สิกลืนติ ลองมึงเนาะ
แต่ตำดิบตำซุปนี่ว่าแต่
อ้าวบ่กินบ่
อืมน้องนากินตลอดเด้เดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวผาสวม กินมะขามเดี๋ยวมากินเด้
โอ้ผ้าสวมสิไปเรียนผ้าสวม
เข้าห้องน้ำมันน่ะ
มันมีได้ต่างท่าสวมอยู่นี่
ไก่เด้
แม่นไปเที่ยวแม่บ่ไกล
บ่ไกลว่ะ
ขี่น้องนาขี่รถจักรไปตลอด
ถ้าเขาไปเมืองสุขุมาน่ะไปเกียรติงงอ่ะ
ฮะ
ไกลบ่ เกียรติงง
เกียดโง่เกียดลัก
เกียดโง่
แม่น
เมื่อปทุมพรน่ะบอก
เอาไปไหนเลย
ไม่เกียดโง่
แต่เขาไปไหน เดี๋ยวครัวเดี๋ยวใส่มือไปหมดเลย
แม่นแม่น
อันละบ้านอันบ้านนารักนาโลงไกลจากนี้บ่
ใกล้บ่
ตามตุนาที่ไกล10 กว่าลัก
เมืองสาสมบูรณ์17 ลัก 18ลัก
10 กว่าลัก
17ลัก เมืองชนะสมบูรณ์
บ่ไกลบ่ไกลปานใดดอก
ไกล
อืม อันเกียรติงงนะมันยังเป็นอันบ่อนท่องเที่ยวอยู่บ่ตอนนี้
โอ้ยบ่ยังเนาะหมอไปเนาะ
ฮะ
เกียรติงงยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่บ่ เพราะมีผู้อาสานะ
บ่ น้องนาบ่เคยไปจักเทื่อ
รู้จักบ่ โอ้
อยากไปบ่
มันเป็นบ่อนที่สร้างขึ้นเพื่ออยู่เทิงภูมันจะเป็นแบบเขาหินมัดกอกๆๆก็ขึ้นนั่นล่ะ
แม่ทางจัดให้บ่ยาก
แม่นบ่
อืม
คักเนาะไปขี่ช้างเนาะ
เออลองไปแม่
หากแต่ว่า
เขียนโง่กับสั่งร้าย
มันบ่ แม่นแหละ และเวลาเขาขึ้นภูนะเขาจะขี่ช้างขึ้นหั้นนะ
เขียนโง่อะไร
เออยังอยู่บ่
นั่นอยู่ตีบอก
เขียดโง่เนาะเดี๋ยวน้องนาสิพาไปเที่ยว
เกียดโง่ เกียดโง่
เกียดโง่
แสดงว่าเมืองอันอีหยังกับเมืองอะสิไปเมืองอะไรเกาะ
โพนทอง
เมืองโพนทองมันก็บ่ไกลจากนี้ตัว
บ่ไกล
มอ
12 กิโล
เออก็บ่ใกล้เนาะ
ก็ซ้ำแต่อัน
เขาคิดว่า 100 140 150โลพุ่น
ตลาดเช้าไปหาอันเด้
บ่บ่ฮอด
อืม
ยังว่าไปกลับได้
เออเออมื้ออื่นไปบ่เดี๋ยวเหาะมากลับมาแล้วที่บอก
กลับมาแล้วมาเที่ยวต่อ
เว้นดูแดดมาสองมื้อเด้
ฮะ
กลางคืนไปเที่ยวไสตอนกลางคืน
ยังบ่มีแพลนไปไสเลย
บ่มีแพลนบ่
น่าจะกลับเมือนอน
กลับมานอนเหรอ
เออไปกันหมู่เอ้ยเด้
อือเออหมู่อาทิตย์เบิ่งเลย
ลืมเด้
จะอยู่ซื่อกับบ่ฮู้ให้หมู่อาทิตย์ไปเลย
จะ เขาส่ง location มาให้อยู่ยังบ่ได้เบิ่ง
ไปเที่ยวอิหยังเขาเฮ็ดหยังกิน
อืม
บ่เฮ็ดหยังเขาหาก็ขึ้นเรือนใหม่แล้วจักว่ายังบ่เซาเมาบ่เจ้า
อืม
ไปแวะซื่อได้มาละแวะ
ขึ้นแต่วันที่ 20
อืม
เพิ่นจะมาทัวร์นำบ่นี่
อืม
อ้าวกลับมาแต่ธุระมาดินน้ำใหม่เด้อ
โดยเข้าใจไอ้น่าเด้อกลับกันเด้อรถเพิ่นมาทาดนละ
สิพาไปเที่ยวเด้อ
โดย
น้องเมย์สิพาไปเที่ยวกับน้องนา
ขอบใจหลายเด้อ
มีขอกลับกันเด้อ
เอาก็ได้ซัมเมอร์บ๊ายบาย
เอาโชคดีไว้มาแล้วก็เจอกันใหม่ โดยบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายนอนหลับฝันดีฝันดีบอกหน่อยเด้อ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวซื้อ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเพิ่น มื้ออื่นเพิ่นสิไปธุระว่าซั่นเนาะเดี๋ยวเพิ่นกลับมาจากธุระเพิ่นสิมาหาน้องนาใหม่แล้วน้องนากับน้องเมย์สิพาเพิ่นทัวร์ปากเซเนาะ โอเค ฝากติดตามคลิปต่อไปโชคดีเบิดทุกคน